ที่เขาทำในแต่ละรอบมันก็ผลงานเขาก็ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ทุกคนเห็น เพราะว่าตาลเองก็เห็นรุ่นพี่ทุกคนก็เห็นว่าแอนโทเนียก็ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็เห็นชัดว่าเขาเขาไม่ได้มีอะไรที่ผิดพลาดเนี่ยค่ะ
ล่าสุดก็คือวงการนางงามคือไม่เคยได้พักเลย เราได้เห็นไหมคะที่มันมีดราม่าออกมาว่าแบบเออล็อกมงอะไรเงี้ยส่วนตัวเรามองว่าแอนน้องแอนโทเนียสมมงไหม
จริงๆที่ที่เขาทำในแต่ละรอบมันก็ผลงานเขาก็ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ทุกคนเห็น เพราะว่าตาลเองก็เห็นรุ่นพี่ทุกคนก็เห็นว่าแอนโทเนียก็ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็เห็นชัดว่าเขาเขาไม่ได้มีอะไรที่ผิดพลาดเนี่ยค่ะอืม
แต่มันก็จะมีในช่วงตอบคำถามที่ก็ตอบไม่จบแล้วก็ไมค์ตัดไปก่อนอะไรเงี้ยหลายคนก็มองตรงนั้นว่าแบบเอ้าทำไมตอบไม่จบแต่เออมงอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมจริงๆเราก็ต้องดูในเนื้อหาด้วยค่ะเพราะว่าอย่างอย่างหลายๆคนที่ตอบใช่ไหมมันก็จะมีทั้งไม่ครบบ้างต้องดูว่าคำถามเขาถามอะไรมันอาจจะมีถามซ้ำถามซ้อนเข้าไปอีกเราก็ต้องตอบให้ครบเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะตอบหรือจะจะดูแค่เวลาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เราต้องดูเนื้อหาด้วยว่าเออที่เขาตอบมามันมันมันตรงกับสิ่งที่ที่ที่คำถามถามไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะรุ่นพี่นางงามปีนี้เราคิดว่ามงสามได้ไหม
อืม อุ๊ยเราก็ต้องเชียร์ให้น้องมาสิก็ตอนนี้ก็หาสปอนเซอร์เนี่ยไปเชียร์น้องอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วอะก็คือไม่อยากให้ดราม่าค่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้คนมงมาแล้วแล้วก็นางงามมันก็เป็นเหมือนเหมือนสิ่งหนึ่งที่ที่เราได้ได้มานั่งให้กำลังใจตัวแทนของประเทศไทยเราแล้วก็มานั่งเชียร์ดีกว่าดีกว่ามาแบบส่งพลังลบให้แก่กันน่ะเพราะอะไรที่เขาแบบควรปรับเราก็เราก็ช่วยกันส่งต่อให้น้องว่าอะไรที่เขาควรที่จะปรับเพื่อให้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเรามองว่าอะไรที่น้องควรจะปรับบ้างคะ
จริงๆน้องเขาก็ทำดีในในในแบบของเขาแล้วแล้วก็เป็นตัวของเขามากๆเลยอะไรที่ที่ควรปรับเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วค่ะว่าในเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของแบบ energy ในแต่ละวันคือจริงๆการเป็นนางงามมันเหนื่อยมากเพราะว่ามันต้องตื่นแต่เช้ามันต้องแต่งหน้ามันต้องยิ้มมันต้องทำกิจกรรมอยู่ตลอดทั้งวันน่ะคือคนเรามันจะยิ้มอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ก็นั่นแหละค่ะก็อาจจะเรื่องของ energy ในแต่ละวันแต่จริงๆก็คือเจอน้องที่ผ่านมาแล้วที่ไปเดินแบบด้วยกันแล้วก็ได้คุยกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็ก็เครียดเหมือนกันว่าแบบกระเทยด่าแฟนนางงามว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็เลยบอกว่าไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปเครียดตอนนี้เราได้มาแล้วทำยังไงก็คือทำให้เรา enjoy ในทุก moment ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราคือเป็นผู้หญิงที่แบบได้ได้ตำแหน่งมาแล้วขึ้นชื่อว่าเป็น Miss Universe Thailand แล้วแล้วก็มันมีหลายคนที่อยากยืนตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ให้น้องทำเต็มที่ไม่ต้องแบกรับกับความกดดันอะไรทั้งนั้นแล้วก็ enjoy กับทุก moment ดีกว่า
แต่ส่วนตัวเราก็จะไปเชียร์น้องแน่นอน
ถ้าสปอนเซอร์เข้าหนูก็ไปแน่นอนค่ะมาเลยค่ะ
จริงๆเวลาไปเกาะขอบเวทีโลก จะต้องมีการจัดเต็มเรื่อง costume หรือว่า
อยู่แล้วอยู่แล้วก็ถ้าสมมติว่า confirm เรื่องสปอนเซอร์หนูก็จัดเต็มอยู่แล้วค่ะ
อ่ะสปอนเซอร์
คือไปแน่นอน
ก็ถ้ามีสปอนเซอร์หนูไปแน่นอนค่ะ
สปอนเซอร์ที่ต้องเข้ากี่เจ้าก่อน
เข้ามาก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวรีวิวให้ฉ่ำๆอืม
โอ้ เพราะเราตั้งใจแล้วยังไงก็ต้องไป
จริงๆก็อยากไปค่ะ คือตัวเองก็เหมือนผ่านในเรื่องของการเป็นนางงามมาแล้ว เราก็เห็นแฟนนางงามไปเชียร์ คือมันมันสนุกมาก
มันสนุก
แค่เรายืนมองทุกคนที่มาเชียร์ต่อหน้าเราอ่ะ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทุกคนมาเชียร์แล้วมันดูสนุกดู joy มากเลย แล้วถ้าเราไปแบบอยู่ใน moment ที่เราเป็นแฟนนางงามแล้วไปเชียร์น้องอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะแบบ เออ เป็นอีก moment หนึ่งที่เราได้จดจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อ่ะน้ำตาลขออัปเดตนิดนึงวันก่อนเราให้ข่าวเรื่องบ้านข้างบ้านไปเสร็จทีนี้พอข่าวมันออกไปอ่ะเขาหยุดไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่ได้เอาตัวเองไปยุ่งอะไรมากมายแล้วค่ะ แล้วก็เอ่อนั่นแหละค่ะ ก็ต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเป็นข่าวเขาไม่มายุ่งเลย
จริงๆอ่ะ คือหนูอะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับบ้านเขาอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่เคยที่ไปยุ่งอะไรกันอยู่แล้ว มีแค่คุณแม่ที่แบบว่าสนิทกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลย ก็เลย พอทุกวันนี้ก็คือไม่ได้คุยกันอะไรอยู่แล้วค่ะ
แต่อย่างที่บอกวันก่อนว่าวันนั้นกำลังเรียกช่างมาประเมินเนาะที่จะทำกำแพงขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
ทีนี้คือตกลงได้ทำไหมฮะ
ก็ตอนนี้ก็ก็ก็กำลังดูตีราคาก่อนค่ะ ถ้ามันสูงไปก็อาจจะแบบลดทอนบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อ่าอาจจะแบบหาสปอนเซอร์เข้าอีกแล้วค่ะสปอน
คือถ้าสปอน
ขยันหามากเลยอ่ะ
ไม่ คือถ้าสปอนเซอร์เข้านี่คือตีรั้วกำแพงแบบไม่ต้องเห็นกันเลย
โอ้โห
Home tour ไปเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ เป็น home tour เพราะหนูยังไม่เคยถ่าย home tour ไง ก็อาจจะถ่าย home tour ให้แบบ
เออ
เออ
ฉ่ำๆอีกแล้ว
เออ
อ่ะ มาเข้าได้เลยนะคะ
แล้วเรามีโอกาสได้เจอหน้ากันบ้างไหมคะแบบเวลาเข้าบ้านเข้าออกอะไรอย่างเงี้ย
เจอแต่ก็เราไม่ได้เฉยๆอะค่ะ ไม่ได้อะไร เพราะว่าหนูก็มาอยู่ก่อนอะอ้าวอ้าว
เจ้าที่เจ้าที่
ตีก่อนเลย ตีก่อนอีกแล้ว
เจ้าที่แรงใช่ไหม
เจ้าที่แรง เจ้าที่เขารักฉันตรงนั้นนะ
เรื่องหัวใจนิดนึงยังไงคะตอนนี้เปิดยังคะเปิดยัง
อีกแล้ว ตอนนี้เหรอคะก็ก็ก็คุยปกติค่ะก็ก็เหมือนหนูก็มีคนคุยปกตินี่แหละ
อืม
แล้วก็เป็นเป็นกำลังใจให้ให้กันละกัน
อืมแต่ก็คือไม่ยังไม่เปิดก็ขอขอพูดคุยก่อน
หนูหนูแค่หนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่ได้ไม่อยากเปิด
อืม
ว่าว่าแบบคบกับใครอะไรยังไง เพราะว่าหนูก็ไม่อยากมานั่งสัมภาษณ์ว่าแบบเลิกแล้วแล้วเป็นยังไงรู้สึกแบบไหนเลิกเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยว่าอืมยังไม่อยาก
อืม
ไม่แล้วอย่างตัวเขาอ่ะเขาอยากให้เราเปิดไหม
ไม่อยากเปิด
อืม
พอสมมติเราก็ตอบแบบนี้อยู่ตลอดถูกไหมแต่ตัวเขาเองเฮ้ยเป็นแฟนกับน้ำตาลนะบางทีเขาก็อยากพูดไหมอะไรเงี้ย
อืม
อืมเขาก็ไม่ได้อยากเปิดอะไร ก็จริงๆอะหนูก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดแบบขนาดนั้น คือไปไหนก็ไปปกติค่ะ ไม่ได้แอบไม่ได้ซ่อนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุยกันมานานหรือยังอะ
ก็นานแล้วค่ะ
ก็คือเขาดียังไงน่ารักยังไง
แน่ตลอดเลย
อ่า
อ่า
<laughs> ก็คุยเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องของอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอะค่ะ